ผ่าฟันอุปสรรค อันตรายทั้งปวง
บอกคนแน่ว่าโอ้หายยังกันนี่
สู้ตายพี่กุล
หายยังกันบอก
หาเห็ด
หายเห็ด
เออ ไม่รู้จะได้แค่ไหนก็สู้ ส่วนดิฉันจะเป็นลมแล้วค่ะ <laughs> นั่งก่อน
เป็นลมอีกแล้ว มันเป็นได้ไรมันหนาว จะเสียได้บ่พี่บัวเอ้ย
ฟาดอีก ถ้ามีสองไม้ก็มาคมมันเหยียบลง
จะเอาอยู่หวะมัน
อยู่ใส่เขาก็บ่เห็นดอกเห็ดเลยนี่
ข้างค่ะ ท่านเลย ลุกขึ้นมามึง มองเข้าไปเห็นบ่
บ่
พุ่นน่ะอันที่ตัวขาวๆนะ
โอ้ยว่ะ
อืม
โอ้
ถ้าเอาได้ก็เอาเอาบ่ได้ก็บ่ต้องเอา
ย
จะว่าเสียเอาได้บ่
แทนที่สิเอาแนวตัดมานำ
มึงพี่น้องตอนนี้ฝนก็ตกเด้อจ้า น้ำก็หลายพี่น้องจ้านี่ลุยปลาน้ำเอาเห็ดเด้อจ้า อยากได้หลาย เป็นยังไงจ้าใจสู่บ่ นี่แหละจ้าสาวพิกุลว่าพ่อซื้อกินก็ซื้อจ้าเพราะว่า <laughs> ทั้งน้ำทั้งฝนพี่น้องเอ้ยกว่าสิได้เห็ดแต่ละดอกนะจ้า เจบัวก็เก่งคักคุณนะ คุณนะ โอ้โห <laughs> เจบัวพลังเด็กกระดูกเด็ก ฝนตกกับบ่อยู่ได้จ้าบ้านบ่อยู่บ่เศร้า ป้าเจ้าคือเก่งแต่เข้าไปได้พุ่นน่ะเพิ่งพี่น้องมิตรปลาหนามได้จ้านี่ น้ำน้ำทั้งนั้นเลยเจบัวก็เข้าไปเก็บเห็ดหูหนูเนาะจ้าพี่น้องจ๋า เป็นยังไงเนี่ยยายเอ้ย
โอเคอยู่
ระวังน้ำนะคะ ส่วนทางนู้นก็เป็นน้องโคบาเนาะจ้ะน้องโคบากระถายอยู่ทางนู้น โอ้โอ้ โอเคบัว
โอ้ตาย
เอาบ่ได้ก็บ่ต้องเอามันพี่บัว
ผุมันผุพังพัง
เออ มองที่ลอยไหลมันบ่เกิดมาเกิดอยู่หมองจักสันโอ้ย เสียงน้ำขูดเสือพี่น้องเอ้ย
ค่ะ
เก่งคักโอ้ยออกมาแล้วค่ะ
นี่เด็ก ที่ปิจะแปะนี่เลย
เอา เออปล่อยมันไว้นี่หนูเก็บมันมาดอกนึงแล้วเอา เลี้ยงหลายๆบ่อยท่านผู้ชมมึงแน่
เนี่ย
ว้างามเติบไปไปพี่น้องเอ้ยนี่เด้อจ้าวิถีค้นหาเห็ดยางลุยน้ำลุยโคลนพาฝนกว่าสิได้เห็ดมากินแต่ละดอกเนาะจ้าพี่น้องจ้า เพราะฉะนั้นซื้อกินดีแล้วจ้าทั้งหมาทั้งคนย่างลุยน้ำไม่จ้าพี่น้องฝนก็ตก คนมาหาเนาะจ้าบ่ได้ออกก็นอนบ่หลับได้จ้าพี่น้องจ้า เศร้ามา ให้แต่ว่าเห็นแดดนี่ไปไป ไปไปเจ๊บัวอยากออก อิหยัง
เขาตัดง่าไม้โพ
เออเขาว่าให้ย่างกันแหล้ว เขาตัดงาใหม่ลงพี่น้องหมองนี่ปกติดิสิมีคนย่าง ย่างขามหัวนั่นนะจ๊ะมือนี่เขาตัดงาใหม่ มาสะไว้เต็มเลยพี่น้อง ห้ามคนผ่านว่าสั่น มันจากข้าเจ้าตัด ตัดลงแบบนี้เลย ปิดทางยางพี่น้อง แต่สาวพิกุลคิดว่าเขาก็เดี๋ยวเขาก็คงหาทางผ่านเองละค่ะ เมืองจากปิดไว้เรียบร้อยเลย พี่น้องเอ้ยใจสูบว่าจานี่ยางตากฝนสิเป็นร่มเป็นแรงพอเด้ไม่ใหญ่บัวนี่ถามความรู้สึกหน่อยค่ะเป็นยังไงมั่งคะ
โอเคแล้วใกล้สิฮอดบ้านละ
โอเคแล้วบอ โอ้ดีดีไปค่ะกลับบ้านพี่น้องจ้าคลิปนี้เอามาฝากสำนีเด้อจ้าเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ